สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรือรบกันอีกแล้วนะครับผมหลายคนเนี่ยชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเรือรบมากๆเลยเลยขอให้ผมเนี่ยหาเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับก็จัดไปเลยไปเจอเรื่องหนึ่งมาเนี่ยนะครับน่าสนใจมากมันเป็นการนะครับผมซื้อขายเรือรบนะครับที่เรียกได้ว่าถูกที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับปกติเนี่ยนะครับเรือรบลำหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่มันก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นเรือประเภทไหนและยุคสมัยไหนยกตัวอย่างนะครับผมเรือประจันบานชั้นไอโอวาที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตกลำหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งนี่เนี่ยเป็นราคาของช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับทุกคนถ้าตีเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะสูงถึง หนึ่งถึงสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยก็เป็นได้หรือว่านะครับถ้าเกิดเป็นเรือในยุคสมัยใหม่เนี่ยอย่างเรือ Destroyer นะครับผมชั้น Zumwalt เนี่ยเจ้าลำนี้เลยโอ้โหดูทันสมัยสุดๆราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐก็เรียกได้ว่าแพงมากๆเลยถูกไหมครับซึ่งเรือรบอื่นๆเนี่ยนะครับต่อให้ไม่ใช่ของอเมริกาต่อให้เป็นของจีนของรัสเซียเนี่ยหรือประเทศอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ยังถือว่าเป็นจักรกลสงครามที่มีราคาสูงหลายล้านดอลลาร์อยู่ดีแต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเคยขายนะครับผมเรือ Aircraft Carrier หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยสองลำเนี่ยนะครับผมในราคาที่เรียกได้ว่าทำให้ผมเนี่ยงงมากๆเลยเพราะมันเนี่ยนะครับเหมือนกับแจกฟรีเลยเจ้าเรือสองลำนี้เนี่ยรวมกันนะครับผมราคาทั้งหมดหนึ่งบาทนะครับผมฮะเรืออะไรมันราคาหนึ่งบาททำไมสหรัฐถึงขายเรือ Capital Ship อย่าง Aircraft Carrier ในราคาเพียงหนึ่งบาทและขายให้กับใครนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Kitty Hawk และเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส John F. Kennedy เนี่ยนะครับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Kitty Hawk ที่นะครับผมได้ถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นก็คือช่วงกลางๆสงครามเย็นนะครับผมซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ผ่านมานะครับผมหลายสิบปีมากเลยทางกองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้นะครับผมมีการนำเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่กว่าเข้ามาประจำการแทนนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตส์นะครับนั่นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาต้องปลดประจำการเรือเก่าๆซึ่งเจ้าเรือ ยู เอส เอส John F. Kennedy และ ยู เอส เอส Kitty Hawk เนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ถูกปลดประจำการไปด้วยซึ่งพอเวลาที่เรือลำนึงเนี่ยพอมันถูกปลดประจำการเนี่ยมันเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งไปยังโรงแยกชิ้นส่วนนะครับผมเพื่อทำการ แยกชิ้นส่วนมันออกมา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับผมกองทัพเรือสหรัฐจะต้องเป็นผู้ดำเนินการเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการลากจูงเรือที่จะปลดประจำการลำนั้นเนี่ยไปยังโรงแยกชิ้นส่วนนะครับผมแล้วก็ทำการแยกชิ้นส่วนมัน ซึ่งขั้นตอนดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องใช้นะครับค่าใช้จ่ายที่มหาศาลมากๆ เรียกได้ว่าเป็นหลักหลายล้านเลยนะครับผมแค่การจะปลดระวางเรือลำนึงเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยกองทัพเรือก็จะมีงบตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมไว้ทำตามขั้นตอนต่างๆเหล่านั้น แต่ว่าในกรณีของเจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำที่เราได้พูดไปเนี่ยทำไมนะครับผมมันถึงแตกต่างกันล่ะเรือ ยู เอส เอส Kitty Hawk และเรือ John F. Kennedy เนี่ยนะครับถูกปลดประจำการตั้งแต่ปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ แต่ว่านะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยไม่กี่เดือนนี้เองเนี่ยนะครับเจ้าเรือสองลำนี้เนี่ยนะครับได้ถูกขายในราคาเพียงหนึ่งบาทให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่าบริษัท ไอ เอส แอล หรือว่าบริษัท International Ship Breaking Limited ที่อยู่ที่เท็กซัสนะครับเหตุผลที่กองทัพเรือตัดสินใจขายเจ้าเรือปลดประจำการสองลำนี้เนี่ยให้กับบริษัท ไอ เอส แอล เนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเรือลำไหนเนี่ยนะครับที่จะถูกนำไปแยกชิ้นส่วนเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยนะครับก็จะจ้างอู่เอกชนที่อยู่ในแถวนั้นเนี่ยนะครับมาทำหน้าที่แยกชิ้นส่วนเรือให้ แต่ว่านะครับผมในกรณีของเจ้าเรือลำยักษ์สองลำนี้เนี่ยอู่แยกชิ้นส่วนเรือแถวๆนั้นเนี่ยนะครับผมไม่สามารถนำเรือลำนี้เนี่ยเข้าไปแยกได้เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่เกินไป มีอยู่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมที่จะสามารถแยกชิ้นส่วน supercarrier อย่าง Kitty Hawk ได้ นั่นก็คืออู่ของเจ้าบริษัท ไอ เอส แอล เนี่ยแหละครับผม แต่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือเจ้าเรือลำนี้เนี่ยมันถูกปลดประจำการนะครับผมและถูกทิ้งไว้ในฐานทัพเรือที่อยู่ด้านทะเลแปซิฟิก แต่ว่าอู่เรือ ไอ เอส แอล เนี่ยนะครับมันดันอยู่ที่เท็กซัสซึ่งอยู่ทางฝั่งแอตแลนติกนะครับ ทีนี้ต้องทำยังไงล่ะ อ๋อ ก็ลากข้ามคลองปานามาไปได้ไหม ไม่ได้นะครับผม เรือ supercarrier อย่าง Kitty Hawk เนี่ย มันลำใหญ่เกินที่จะลากข้ามคลองปานามาไปด้วยซ้ำ ทางเดียวที่ทำได้เนี่ยนะครับผม มันคือต้องอ้อมนะครับผมอเมริกาใต้ไปทั้งทวีปเลย ซึ่งมันเป็นระยะทางที่โคตรจะไกลนะครับผมไกลมากๆ การจะย้ายเจ้าเรือสองลำนี้เนี่ยต้องใช้นะครับผมฝูงเรือลากหลายสิบลำนะครับผมสลับกัน และต้องเปลี่ยนนะครับผมลูกเรือถึงสามชุดด้วยกัน กว่าจะลากนะครับผมข้ามมันจากฝั่งแปซิฟิกมายังฝั่งแอตแลนติกได้ ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับก็หมายถึงระยะเวลาที่ต้องเสียไประยะทางนะครับผมค่าจ้างต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคืออะไรมันคือ cost นะครับผมค่าใช้จ่ายมหาศาลที่แพงกว่าการแยกเรือปกติเนี่ยเป็นหลายสิบเท่าตัว ทางกองทัพเรือเนี่ยจึงคำนวณดูแล้วว่าค่าใช้จ่ายในการโอ้โห ต้องจ้างคนมาลากเรือนะครับผมลากข้ามไปแล้วก็ต้องไปจ้างเขาแยกชิ้นส่วนอีกตีเป็นเงินนะครับผมเกือบเกือบหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐกับแค่การแยกชิ้นส่วนเรือเนี่ยมันไม่ควรที่ต้องจ่ายมากขนาดนี้นะครับทางกองทัพเรือเนี่ยเลยได้ทางออกนะครับผมว่าจะขายนะครับผมเจ้าเรือลำนี้เนี่ยให้กับอู่แยกชิ้นส่วนเรือ ไอ เอส แอล ไปเลยแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องมาลากไปเองไปจัดการกันเองเลยนะเรากองทัพเรือจะไม่ขอยุ่งและจะขายเท่าไหร่ล่ะเออกำลังคิดคิดดูแล้วแค่บริษัทแยกเรือเนี่ยมาเอาเรือไปเองก็ถือว่ากำไรแล้วแหละก็ยกให้ฟรีไปเลยแล้วกันนะครับไม่เก็บตังค์แต่ว่าในรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีข้อกฎหมายบางอย่างที่บอกไว้นะครับว่าหากมีการซื้อขายกับเอกชนเนี่ยนะครับผมห้ามเป็นตัวเลขที่แจกฟรีต้องมีจำนวนเงินมาเกี่ยวด้วยนะครับเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องมีจำนวนเงินเลยมีการนะครับผมใส่หนึ่งเซนเข้ามาเพื่อเป็นพิธีการเฉยๆลำละหนึ่งเซนเนี่ยนะครับผมมันตกอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ค่าเงินสองลำเนี่ยนะครับผมเลยตกเฉลี่ยอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งบาทเท่านั้นเองยังไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยโดยที่ไออู่ต่อเรือเนี่ยนะครับพอได้เรือเจ้าสองลำนี้ไปเนี่ยพวกเขาก็เอาไปแยกชิ้นส่วนแล้วก็เอาชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับผมมากมายมหาศาลซึ่งก็ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะมันมีทั้งวัสดุที่เป็นไทเทเนียมทังสเตนโครเมียมอะไรต่างๆนานามากมายไปแยกขายเป็นชิ้นๆได้นะครับผมแล้วแยกขายในไหนขายให้ไปประมูลใน eBay นะครับผมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้ดีว่าชิ้นส่วนของจักรกลสงครามที่มีประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันมีมูลค่ามันมีราคาและมันสามารถขายได้มีกลุ่มลูกค้าอยู่หนาแน่นที่รอที่จะประมูลแข่งกันแย่งซื้อชิ้นส่วนเก่าๆของพวกเรือรบรถถังหรือว่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ชิ้นส่วนบางอันเนี่ยนะครับผมเป็นเหล็กแผ่นๆธรรมดาเนี่ยอาจจะขายได้สูงถึง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเลยแล้วแต่นะครับผมว่าเจ้าเรือลำนั้นเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ยังไงมันมีความเกี่ยวข้องกับผู้ซื้อยังไงผู้ซื้อเนี่ยอาจจะเคยเป็นลูกเรือที่เคยนะครับผมปฏิบัติภารกิจบนเรือลำนั้นเขาก็อาจจะอยากได้ของที่ระลึกนะครับผมมาซื้อเก็บไว้ทางบริษัท ไอ เอส แอล เนี่ยนะครับจึงคิดว่ามันคุ้มถ้าเกิดเขาไปลากเรือมาเองแล้วมาแยกชิ้นส่วนขายเองเนี่ยจะสร้างกำไรให้ได้มากกว่าซึ่งถ้าคิดดูแล้วนะครับมันก็วินวินทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายกองทัพเรือเนี่ยก็สามารถประหยัดงบประมาณในการแยกชิ้นส่วนเรือไปได้แทบจะไม่ต้องจ่ายเลยส่วนฝ่ายโรงแยกเรือเนี่ยนะครับเขาก็สามารถไปมีโอกาสสร้างกำไรต่อจากชิ้นส่วนเรือเหล่านี้ได้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเรือลำละห้าสิบสตางค์แหมอยากจะซื้อเก็บสักร้อยลำเลยนะครับผมแต่บ้านคงไม่มีที่จะเก็บแน่ๆวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับเกร็ดประวัติศาสตร์การทหารที่เรามาฝากทุกท่านกันหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับทุกคนบายบายครับสวัสดีครับ